สุดเซอร์ไพรส์แมนยูส่งจดหมายอวยพรวันเกิดให้ไบร์ท วชิรวิชญ์ สร้างความฮือฮาไปแล้วครั้งหนึ่งสำหรับหนุ่มหล่อไบร์ท วชิรวิชญ์ ชีวอารี นักแสดงดาวรุ่งที่โด่งดังเป็นอย่างมากจากซีรีส์สายวาย เพราะเราคู่กัน ที่ถูกแฟนคลับจากทั่วโลกจัดทำโปรเจกต์เพื่อร่วมฉลองวันเกิดอายุครบ ยี่สิบสาม ปี ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ ทั้งนี้หนุ่มไบร์ท วชิรวิชญ์ นอกจากความสามารถทางด้านการแสดงแล้ว เจ้าตัวยังชื่นชอบในการเล่นกีฬา โดยเฉพาะการเล่นฟุตบอลเป็นอย่างมาก และเป็นแฟนของทีมดังอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกด้วย และล่าสุดเจ้าตัวก็ออกอาการเซอร์ไพรส์สุดๆ หลังได้เห็นหนังสือจากสโมสรฟุตบอลในดวงใจ ที่ลงชื่อโอเล่ กุนนาร์ โซชา ผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่งมาให้ โดยใจความในหนังสือดังกล่าว ส่งมาเพื่ออวยพรวันเกิด ถึงไบร์ท วชิรวิชญ์ ชีวอารี เราขออวยพรให้คุณมีความสุขในวันเกิด เราเข้าใจว่าเวลานี้จะเป็นการยากที่จะฉลองอย่างที่คุณได้วางแผนเอาไว้ อย่างไรก็ตาม เราหวังว่าคุณจะมีความสุขในวันพิเศษนี้ เราได้ยินว่าคุณคือแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และเราหวังว่าคุณจะมีความสุขกับการที่ฟุตบอลได้กลับมาแข่งขันอีกครั้ง มันเป็นเรื่องยอดเยี่ยมมากที่สามารถจบฤดูกาลได้ แม้ว่าจะไม่เหมือนเดิม เนื่องจากไม่มีแฟนบอลในสนาม เรายังคงได้รับรู้ถึงแรงสนับสนุนที่ยอดเยี่ยมจากแฟนๆ ที่ชมเกมอยู่ที่บ้าน จากทุกๆคนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ขอให้คุณมีวันเกิดที่ยอดเยี่ยม
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะ